อันนี้ก็จะมาบอกเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สูตรล่างนะครับนี่ครับอ่าสูตรล่างมันมีที่มาอยู่ครับ อ่าเลขมันมีที่มานะครับเนี่ยมาครบล่างนะครับ ก็จะมีห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์นะครับงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็ สูตรที่สองมาแน่หนึ่งตัวล่างครับสอง สาม สี่ หกนะครับ แล้วก็สิบล่างนะครับ หก แปด หนึ่ง สอง สี่นะครับ หน่วยล่างนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าวิเคราะห์ทุกสูตรนะครับ อ่าหก หก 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 สี่สูตรนะครับเลยฟันธงไปที่หกนะครับ อ่าแล้วก็ หก จะคู่กับอะไรนะครับดูนะครับอ่าเนี่ยมาครบครบล่างเนี่ยหกคู่กับอะไรครับเนี่ยก็จะมีหก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก ศูนย์นะครับเนี่ยครับดูง่ายๆเลยครับเนี่ย ครับ ดันพอดีเนี่ย หลักหน่วยเลขห้าชนกันแล้วก็เลขหกชนกันเลขเจ็ดชนกันแล้วก็เลขแปดชนกัน นะครับจะเน้นไปที่ หก แปด หก แปด หก เจ็ด หก หก นะครับหก ห้านะครับอ่านี่ก็ออก หก ห้านะครับมาดูสูตรนี้เหมือนกันนะครับ มาครบล่างนะครับจะมาหรือไม่มาก็ดูเอานะครับจะผิดหรือไม่ผิดนะครับเป็นแค่แนวทางหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง นะครับ มาแน่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามมาแน่หนึ่งตัวครับมาแน่เนี่ยอ่า แล้วก็สิบล่างมีสี่ หก เก้า ศูนย์ สองนะครับอ่าแล้วก็หน่วยล่าง หน่วยล่างนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับอ่า ดูนะครับเก้ามาทุกสูตรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่มาทุกสูตรครับนี่ครับเก้าฟันธงไปที่เก้านะครับเน้นที่เก้าครับเน้นที่เก้าก็จะมีคล้ายๆกันครับมาครบ ล่าง แล้วก็หน่วยหน่วยนะครับหน่วยจะชน เก้า เจ็ดนะครับเนี่ย เก้า เจ็ดมาชนกัน เก้า แปดชนกัน เก้า เก้าชนกันเหมือนกัน แล้วก็เก้า หนึ่งนะครับเห็นไหม เก้า หนึ่งแค่นี้นะครับเนี่ย แล้วก็เน้นไปที่เนี่ย เหมือนกันครับ เน้นไป นี่ครับเน้น นะครับ ทีนี้เรามาดูเลยครับว่าเก้า คุณชอบเก้าตัวไหนครับนี่ครับอืมล่างนะครับ ดูเอานะครับนี่เป็นแค่แนวทางวันที่ สิบหก เดือนห้า หกหกนะครับ รออีกกี่วันวันนี้วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอีกสี่วันนะครับ รู้แน่ครับ จะผิดหรือถูกก็อยู่ที่สูตรนะครับ หามาได้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ